สวัสดีครับ Chefrin นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับเทคนิคดีๆ by Chefrin วันนี้นะครับ ตับนุ่ม ตับหมูนะครับ ใครคงมีปัญหาเรื่องการทำตับนะครับ ไม่ว่าจะนำไปทำเมนูต่างๆ จะแข็งกระด้าง หรือว่าจะแห้งแล้วก็ดำนะครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆครับ ตับหนึ่งกิโลนะครับ ตับหมูนะครับหนึ่งกิโลนะครับ ตับแบบนี้นะครับ สไลด์แล้วนะฮะ ก็จะเป็นแผ่นบางๆ เห็นไหมครับ แต่หลังจากนี้นะครับ จากกรรมวิธีในการที่จะทำนะฮะ ตับของเราจะนุ่มเด้งแล้วก็จะฟูขึ้นมานะครับ ไม่แข็งกระด้าง ไม่แห้งแล้วก็ไม่ดำนะครับ ก่อนอื่นนะครับนำมาล้างก่อน ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างเลือดให้ออกไปนะครับ หนึ่งถึงสอง น้ำนะครับ ล้างแบบนี้ จากนั้นนะครับ เติมแป้งมันลงไปนะครับ แป้งมันสำปะหลัง สอง ช้อนโต๊ะ กับหมู หนึ่งกิโลนะครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับ แบบนี้ เพื่อที่จะล้างกลิ่นคาวของตับนะฮะ กลิ่นคาวเลือดต่างๆ ให้หมดไปเนาะ เราเขย่าให้เข้ากันกับตับนะครับ แป้งมัน แล้วก็เปิดน้ำล้างออกนะครับ ให้หมดเลยนะครับ ล้างออกไป จากนั้นนะครับมาทำน้ำหมักนะครับ ใช้น้ำสะอาดนะครับ หนึ่งลิตร ใส่กระมังภาชนะแบบไหนก็ได้นะครับ ใช้เกลือป่นครับ หนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันกับน้ำ หนึ่งลิตรนะครับ น้ำ หนึ่งลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันแบบนี้ ตีให้ละลายนะฮะ จากนั้นนะครับ ตับที่เราล้างแป้งมันไปแล้วนะครับ เราก็จะเทลงไปแช่กับน้ำผสมเกลือนะครับ ต้องแน่ใจว่าน้ำจะต้องท่วมตับนะครับ แบบนี้เลยเนาะ อันนี้ตับ หนึ่งกิโลนะครับ เราใช้น้ำ หนึ่งลิตร ก็จะท่วมพอดี ใช้ตับมากก็เพิ่มน้ำนะครับ จากนั้นก็ปิด ปิดภาชนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปแช่เย็น หนึ่งคืนนำออกมาอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะใช้งานละ เราก็จะนำออกมาจากตู้เย็นนะครับ แช่เย็นเมื่อคืนนี้ แช่ช่องธรรมดานะครับ ช่องเย็นปกตินำออกมาก็เอามาล้างอีกหนึ่งรอบนะครับนำออกมาจากตู้เย็น เย็นๆนะครับ เราก็จะนำมาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดนะครับ ก็นำลงไปไปลวกนะครับ ลงไปแล้วก็หรี่ไฟเบาหน่อยนะครับ แบบนี้ทิ้งไว้ ห้า นาที หรือมากกว่านี้นะครับจนตับสุก แล้วแต่นะครับว่าเราจะไปใช้ทำเมนูอะไรถ้าเกิดจะไปใส่ลาบก็ลวกให้สุก ถ้าจะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเราต้องไปลวกอีกรอบหนึ่งก็อาจจะไม่สุกมาก นะครับถ้าจะนำไปผัดต่อ ก็ แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะอันนี้สุกแล้วนะฮะ สุกแล้วเขาจะมีความเด้งแบบนี้นะครับ จะไม่แข็งไม่ดำ นะจะไม่แข็งจะไม่ด้านนะครับ ส่วนใหญ่ ที่ทำนะครับถ้าไม่หมักแบบนี้ปัญหาก็คือ ตับจะด้านๆนะฮะ นี่ครับสังเกตได้เลยนะฮะพอลวกเสร็จแล้วสุกแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะจะนุ่ม นุ่มขนาดพับไปมาได้นะครับ ไม่แข็งนะฮะนุ่ม รสของตับก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาว เห็นไหมฮะพอนำมาผัดจะไม่มีปัญหาเรื่องตับดำหรือตับแข็งเลยครับ ขอบคุณครับผม